ได้โชคได้ลาภกับตาจันตาเซยายมีนั่นแหละยายรับปากยายว่าสิทาสี
แนมได้ไหมทางนั้นก็ก้ม
ฮะ <laughs>
<laughs> ยายรับปากว่าที่ทาสี
เออกันมาทางเบิ่งได้
เออทาสี
เออ
ยายายมาที่ใดยายก็ได้ทุกทีได้กับตาจันตาเซยายมีบ่ว่าจะเป็นหวยลาวหรือหวยไทยยายก็ได้ตลอดมานี่ยายก็เลยมามอบเงิน
ยายบ่ผิดความผิดหวังดอกยายรับปากแล้วยายต้องให้เป็น
จ้า จ้า
สักขีพยานเด้อ
จ้าสาธุสาธุ
ครับ
อืม
จ้ายายมาทุกครั้งก็ได้ทุกครั้ง
สาธุสาธุเออ
บ่ว่าจะเป็นหวยไทยหรือว่าหวยลาวยายก็เลยมามอบเงินให้กับศาลหลักกิโลหนึ่งพันบาท เพื่อที่จะเอาไป
ทาสีให้
ทาสี
อ๋อทาสี
ทาสีซื้อสีมาทาศาลเนาะ
ศาล จ้ะ แม่บัวลอยพ่อศรีสุนทรพี่กาญจนา
ศาล ค่ะ ค่ะ
นี่นะครับศาลใหม่นี่นะครับ
จ้า
นี่ตรงนี้นะครับ
เพราะว่า ค่ะ
จ้า
นี่
จ้าอ่า
ซื้อสีนะครับมา
คุณยายบัวลีเนาะมอบหนึ่งพันบาทให้กับศาลหลักกิโลเพื่อที่จะเอาไปทาสี
จ้า จ้า
สาธุสาธุครับขอให้ปังๆอีกนะครับวันนี้
สาธุสาธุจ้ะยายขอให้ปังๆเนาะยายเนาะ
อันนี้ตัวนี้
อ่ะ มาเมื่อนี้เป็นโชคดีเนาะเหมาะเจาะพอดีจ้ะท่านผู้ชมมาที่ศาลหลักกิโลมาเจอคุณยายบัวลีพอดีเนาะคุณยายถูกทั้งปีเนาะจ้ะเป็นศาลนี้เด้อจ้ะท่านผู้ชมที่คุณยายบัวลีนะจ๊ะเพิ่นมาขอตลอดแล้วก็ได้ตลอดนะจ๊ะได้ทุกครั้งที่คุณยายมาขอเนาะจ้ะบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าตำลาวเนาะจ้ะสาธุสาธุมื้อนี้ยายก็มอบเงินจำนวนหนึ่งพันบาทเนาะจ้ะเพื่อที่จะมาทาสีศาลหลังนี้เนาะจ้ะท่านผู้ชมซึ่งยังบ่ทันได้ทาสีเนาะจ้ะคุณยายมาขอศาลหลังนี้ที่ไรก็ได้ทุกครั้งเนาะจ้ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะมื้อนี้ว่าคุณยายจะได้โชคตัวไหนเนาะจ้ะท่านผู้ชมกับสปป.ลาวมื้อนี้เนาะจ้ะท่านผู้ชม คุณยายบัวลีเนาะจะถูกทั้งปีเนาะจ้ะท่านผู้ชมมาขอที่ศาลหลักกิโลที่ไร่เนาะจ้ะก็ได้ทุกได้ทุกครั้งเนาะจ้ะท่านผู้ชม
นี่ผมมันเฮ็ดอูยุยังมาถ่ายเอายาย
อืม <laughs> คุณยายถูกทั้งปีเนาะจะได้ให้ เอฟ ซี ได้มีโชคมีดวงกับคุณยายนำคุณยายมาขอทีไรได้ทุกครั้งเนาะ
เสียดายแห้งคักเลขมันเสียดายอย่างแห้งได้ได้คักคักเลยจุดธูปนี่
จ้ะ อืม
ทั้งล่างทั้งบนเลย
มาขออยู่นี่บ่จ้ะยาย
ขออยู่นี่แล้วก็เอาธูปนี่เอาดอกเงินไป
อ๋อ จ้ะอ๋อ
ไปจุดอยู่เฮือน
จ้า ได้ทั้งล่างทั้งบนเลย
ทั้ง
โอ
บน
้
เขา
จ้าจ้า มารอลุ้นกันเนาะจ้ะสปปลาวของคุณยายบัวลีเนาะซึ่งคุณยายก็ถูกทั้งปีเนาะจ้ะมื้อนี้คุณยายก็มามอบเงิน หนึ่งพัน บาทให้กับศาลหลักกิโลนะจ๊ะท่านผู้ชมซึ่งคุณยายก็
เพราะว่ารับปากเพิ่นไว้เนาะว่าสิทาสี
รับปากเพิ่นไว้แล้วจ้ะ
มาขอว่าคันได้ มามื้อแม่ล่างมาว่าสิ สิมาทาสีให้
จ้า
รับปากไว้นะ
จ้ารับปากไว้พอดีก็ได้เงินมอบเงินหนึ่งพันบาท
ว่าคันได้เขานี่ คือว่ามาทาให้เพราะว่าเว้ากับหมู่ลูกอยู่นี่ก็เว้าแล้ว
จ้า จ้า
เพราะว่าเฮาเข้าอยู่นี่เรื่อยเฮาก็โชคมีกับเพิ่น
พอ เนาะ จ้า
เฮาเว้าแล้วให้
จ้า
ความเป็นจริงนะ
จ้าเฮาเว้าแล้วเฮาก็ต้องทำตามที่เฮาเว้าเนาะยายเนาะ
เฮาเว้าแล้วเฮาก็ต้อง ต้องเอาตามที่เฮาสัญญากับเพิ่น
จ้า จ้าเพิ่นจะได้ให้เฮาตลอดเนาะจ้ะยายเนาะ
เออ
อ่าปัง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 
จ้าจ้า เอองวดนี้ ทาสีให้งาม
ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อมื้อนี้ ขอให้ลาวเนาะลาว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 เฮงเฮงปังปัง
เออ ตั้งใจแล้วได้
สาธุสาธุจ้า เดี๋ยวมารอเลขมารอลุ้นเลขธูปของคุณยายบัวลีเนาะจ้ะท่านผู้ชม ซึ่งคุณยายก็ได้ตลอดเนาะสำหรับ มาขอที่ศาลหลักกิโลทีไรได้ทุกครั้งเนาะจ้ะ คุณยายบัวลีถูกทั้งปีเนาะจ้ะท่านผู้ชม คุณยายดวงเฮงมากๆจ้ะ
ตัวหมู่เขา ตัวว่าบ่ถูกขายอันคนขาย
จ้ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปของคุณยายกันเนาะจ้ะมื้อนี้สปปลาวเนาะลาวพัฒนาว่าที่ออกมาตัวใดเนาะจ้ะท่านผู้ชม
สามตัวตรงๆเด้อ
สาธุสาธุจ้า
ว่ามา
สามโทตรงๆเด้
พันหนึ่งรับปากว่าผิดสัญญาได้มาให้แล้วพันหนึ่งเด้อให้ขึ้น
อ สาธุจ้า
โชคเด้อโชคลาภ เสียงใต้
เดี๋ยวคุณยายจะเขย่าเซียมซีเนาะจ้ะท่านผู้ชม คุณยายจะเขย่าเซียมซีแล้วจ้า อ่ะมาแล้วตัวแรก เดี๋ยวรอคุณยายเขย่า
อะไรของใคร นั่นอยู่ในนั้นเลย
ตัวที่สองมาแล้ว สามตัวที่สามมาแล้วจ้า ยายเอาสามตัวเนาะ ศูนย์แปดสองจ้ะศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสองเด้อจ้ะคุณยายคุณยายบอกว่าเลขงามท่านนะงวดนี้เลขงามคักท่าน งามบ่จ้ะยาย อ่าคุณยายบอกว่าเลขงามคักศูนย์แปดสองจ้ะศูนย์แปดสองจ้ามาแล้วเลขธูปของคุณยายบัวลีเนาะจ้ะ คุณยายบัวลีถูกทั้งปีเนาะจ้ะแล้วแปดสองเจ็ดจ้ะแปดสองเจ็ด แปดสองตรงกับเลขเซียมซีพอดีจ้ะท่านผู้ชม ตรงกับเลขทิมทีพอดีแปดสองเจ็ดจ้ะยายคนชิงลูกแล้วบัดเนี่ยยายคนชิงลูก
เจ็ด เจ็ดสอง
มื้อนี้อีหยังก็ย้ายเอาไปรุ่นเอาไปรุ่นหยังก็ย้ายมื้อเนี่ย
ไปลาวก่อนไปลาว
ไปลาวยายบอกว่าเอาไปลาวเด้อจ้ะ แปดสองเจ็ดจ้ะยายบอกไปลาวลาวลาวจ้ะนะ
ลาวคันลาวบ่ผ่านก็ไปไทยเด้ออย่าลืมเด้
จ้ายายคนลูกเปิดแล้วจ้ะนะยายคนลูกคนพ้องไปแล้วเลขตรงกันทั้งอัน
อ
เซียมซีทั้งอัน เลขธูปเนาะ
ได้แล้วนะครับ แปด สองเจ็ดครับแปดสองเจ็ดเนาะ
เด็กดังได้อ่านพอ
ตรงกับหลักกิโลเนาะ
แปดสองเจ็ดนะท่านท่านผู้
งามงามงาม
กิโลมีสองเจ็ด
ชมตรงกับหลักกิโลฟังนี่เลยจ้ะแปดสองเจ็ดตรงกับหลักกิโลฟังนี่เลยเด้อจ้ะท่านผู้ชมสำหรับเลขคุณยายบรีนะจ๊ะถูกทั้งปีนะจ๊ะ
ตรงนี้ก็มีนะครับแปด
งาม
ท่านผู้ชม
สองเจ็ด
งามนั่นโอ้
อ่ะก็เป็นแนวทางนะจ๊ะสปปลาวนะจ๊ะของคุณยายบรีถูกทั้งปีนะจ๊ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ เป็นโอกาสนะจ๊ะมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีอย่างอย่างคักนะจ๊ะป้าโยมาก็เจอคุณยายโดยบังเอิญนะจ๊ะที่ศาลหลักกิโลเนาะ